สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ดอท คอม นะครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะสุดพิเศษจริงๆครับกับคุณผู้ชมที่ชอบรถบังคับนะฮะเอาใจคนที่ชอบรถบังคับกันบ้างนะครับวันนี้มากับรถสเกลสวยๆนะฮะของ Toyota นะครับ MITY-X สี่คูณสี่ Off Road นะครับคุณผู้ชมครับเป็นรถบังคับ Off Road ในตำนานนะฮะหลายๆท่านต้องเคยผ่านนะครับเคยเห็นรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับรุ่นนี้มาในรูปแบบของรถบังคับสเกลสวยนะฮะสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะเรียกว่าขนาดนี้ใหญ่พอสมควรนะฮะตัวนี้มากับแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับเป็นแบบชาร์จนะฮะสามารถที่จะวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีสบายๆนะฮะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ รุ่นนี้มาเป็นรีโมท สองจุดสี่ นะฮะระบบเลี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับตามมือนะฮะระบบเลี้ยวเนี่ยจาก servo นะครับคุณผู้ชมครับ ตามมือนะฮะระบบเร่งนะฮะเดินหน้าถอยหลังตามมือเช่นเดียวกันฮะปรับ speed ได้นะครับ ช้าเร็วนะฮะ ถอยหลังได้นะครับปรับ speed ช้าเร็วถอยหลังได้ช่วงล่างนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสองเพลานะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ มอเตอร์ในขนาดสองแปดศูนย์นะฮะเนี่ยฮะระบบของการทำงานของด้านล่างนะฮะเนี่ยครับเพลาหน้านะฮะเพลาหลังทำงานเป็นขับสี่นะฮะระบบเลี้ยว servo นะคุณผู้ชมครับสังเกตว่าระบบ จะเป็นไปตามมือทีเดียวรุ่นนี้วงจรอยู่ที่ด้านฝากระโปรงนะคุณผู้ชมครับทำให้ลงน้ำได้สูงถึงฝากระโปรงทีเดียว ขอดาแรงสุดๆครับคุณผู้ชมครับโหดนะคุณผู้ชมที่ชอบรถบังคับแนวออฟโรดนะครับเหมาะกับการเก็บสะสมเหมาะกับการเอาไปเล่นนะเอาไปตั้งโชว์เนี่ยเหมาะเป็นอย่างมากนะครับก็เรียกว่าพลัง ขับเคลื่อนนี่สูงทีเดียวนะฮะ ก็ให้อรรถรสของความ เป็นรถบังคับที่คลาสสิกอย่างมากนะครับกับออฟโรด MITY-X ออฟโรดตัวนี้ คุณผู้ชมที่อยากจะได้ออฟโรด Toyota นะครับติดต่อกันเราเข้ามาครับตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับราคานะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรวมส่งโดยพิเศษให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับติดต่อเข้ามาสินค้ามีไม่มากนะครับคุณผู้ชมครับ